ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานที่พูดน้อยไม่ค่อยชอบเข้าสังคม หรือที่มักเรียกกันว่า introvert เหมือนที่พี่หลีก็เป็นนะคะ และคุณมีความกังวลเวลามอบหมายงานที่สำคัญให้กับทีมงาน คุณกังวลใจว่าผลงานมันจะออกมาสำเร็จอย่างที่ต้องการไหม หรือว่ามันจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมีเวลาส่วนตัวน้อยจังเลย เพราะว่าคุณต้องดึงเอางานสำคัญบางอย่างมาทำด้วยตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการเปลี่ยนให้การมอบหมายงานเป็นไปได้อย่างสบายใจและได้ผลลัพธ์ ในวิดีโอนี้จะมีตัวช่วยทำให้คุณสามารถมอบหมายงานได้ด้วยความรู้สึกดี แม้ว่าคุณยังคงเป็น introvert สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับพี่หลีพนิดาตั้งวินยู Executive Master Coach พี่หลีเป็นมนุษย์ introvert ตัวแม่นะคะ และเป็นหัวหน้างานที่มีประสบการณ์ตั้งแต่ผู้จัดการไปจนถึงผู้อำนวยการฝ่าย ด้วยประสบการณ์ สิบห้า ปีในการบริหารงาน ประกอบเข้ากับ ห้า ปีในการศึกษาและมีประสบการณ์กับศาสตร์ เอ็น แอล พี จนกลายเป็น Master Coach เอ็น แอล พี พี่หลีได้ตกผลึกประสบการณ์ในการมอบหมายงานที่พี่หลีทำได้ดี และความผิดพลาดที่พี่หลีเคยทำเอาไว้ มาผนวกควบรวมกับศาสตร์ความสำเร็จ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องผิดพลาดซ้ำแบบที่พี่หลีเคยเป็น และไม่ต้องเสียเวลามากมายแบบที่พี่หลีเคยผ่านมา ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นดั่งการติดปีกทำให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น และถ้านี่คือสิ่งที่คุณต้องการ และนั่นคือเหตุผลที่พี่หลีจัดงาน Feel Good Delegation Style Introvert ที่จะทำให้คุณได้ทั้งวิธีคิดและวิธีการผนวกเข้ากับการลงมือทำไปด้วยกัน ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะมอบหมายงานด้วยความรู้สึกดี แม้ว่าคุณเป็นหัวหน้างาน introvert เมื่อคุณเข้ามาสิ่งที่คุณจะได้รับคือวิธีการในการเลือกประเภทงานที่คุณจะมอบหมายได้อย่างสบายใจ และคุณไม่ต้องกังวลกับผลลัพธ์ และขั้นตอนถัดไปก็คือคุณจะมีเคล็ดลับในการเลือกคนที่จะมารับมอบงานจากคุณ โดยที่สำคัญมากเลยนะคะ อันนี้ที่เรามีให้พิเศษมากๆเลย คุณจะได้รับ framework ในการ เอาไปพูดคุยกับน้องเวลาที่คุณมอบหมายงานทำให้การมอบหมายงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างสบายใจและคุณมั่นใจ เพราะคุณมี framework แล้วว่าจะเอาไปพูดคุยในการมอบหมายงานยังไง และสิ่งนี้เป็นวิธีการที่ทำให้การมอบหมายงานเนี่ยเกิดขึ้นแบบ win-win ตัวคนที่ได้รับมอบหมายงานก็รู้สึกดี และคุณก็รู้สึกดีด้วย และยิ่งไปกว่านั้น คุณจะรู้วิธีการในการบริหารงานให้ได้ผลงานที่ดีในเวลาที่ลดลง นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะมีเวลาไปโฟกัสในงานที่สำคัญมากขึ้น หรือคุณเลือกที่จะมี work life balance มากขึ้นก็ได้ แบบนี้ยอดเยี่ยมไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณซีเรียสกับการสร้างทักษะในการมอบหมายงาน ให้ทำได้อย่างสบายใจและได้ผลลัพธ์ มาพบกันในงาน Feel Good Delegation Style Introvert ด้วยการลงทะเบียนตอนนี้เลย เพราะว่างานนี้จะทำให้คุณได้ทั้งวิธีคิด วิธีการผนวกเข้ากับการลงมือทำเพื่อให้การมอบหมายงานเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้สึกดี Style Introvert แม้คุณจะยังเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมก็ตาม ลงทะเบียนตอนนี้เลยนะคะ เพราะคุณคู่ควรกับความเบิกบานระหว่างทางสู่ความสำเร็จ แล้วพบกันในงานนะคะ ลงทะเบียนตอนนี้เลย